ปึ๊บ ยังไม่มา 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 วิมาแล้วหนึ่งชิ้น มาแล้ว หนึ่งชิ้นมาแล้ว ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม NewViper นะครับ ก็ วันนี้อยู่กับผมนะ ใน map ที่ชื่อว่า Dark Tower ดินแดนต้องห้ามนะครับผมก็ หลักๆเลย ตามคลิปที่แล้วที่ผมพูดไว้ว่าผมจะมาสอนหา หินวิ่ง นะครับ จะสุ่ม 2% ถึง 10% จะทำยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคน เปิด Jump Booster ขึ้นมานะครับ กดไปที่ฝั่งตะวันตก เลื่อนลงมานิดนึง ก็เจอว่า Dark Tower Dark Tower อ่ะ ดินแดนต้องห้ามปุ๊บกดย้ายมาปุ๊บผมอยู่ในแบบนี้แล้ว ให้เราทำการวิ่งนะฮะ วิ่งไปไหน อันนี้ผมขอดึงเก็บก่อนนะฟึบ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  โอเค วิ่งมา จริงๆ ตัวพวกเนี้ย มันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกที เฮ้ย นั่นผู้ช่วยเหรอ เพื่อนผมเอง ก็นี่แหละครับ เราจะมาหาดิจิมอนไกเซอร์ผู้สร้างคิเมล่ามอน ดันนี้นะฮะ ที่เราจะลง นี่ เห็นไหมครับ หินความเร็ว 1% ถึง 10% แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็น 2 หรือ 2 มากกว่านั้นจะ 2 หรือ 10 นี่แหละ ทีเนี้ย เอ้ย มันเข้าไม่ได้ ทำไงดีล่ะ ปึ๊บ อันนี้ล่ะ ก็เข้าไม่ได้ อันนี้ก็เข้าไม่ได้ ทำไง ก็นี่แหละครับ เราต้องวิ่งไล่ตีมอนก่อนนะฮะ วิ่งไล่ตี เดี๋ยวผมใช้มอนไปตี ตี ตีไป ผมไม่มีป้ายดูดนะ มันเลยช้าหน่อย ยังไงดีล่ะ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ตีไป ตีไป ผมใช้เป็นดิจิมอนดีกว่า นี่นะฮะ ห้องแลบดิจิมอนไกเซอร์ ก็ให้วิ่งมาตรงนี้นะครับ เราจะเข้าสู่ dungeon นะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นดันนี้ เราจะวิ่งหาอันนี้กัน แต่ว่ามันเป็นการสุ่ม ขั้นต่ำผมคิดว่าเตรียมไว้สัก 90 ดอก จะดีกว่า เดี๋ยวผมทำการย้ายแนวก่อนนะครับ เพราะว่าคนในกิลผมอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวบอกคิมก่อน นี่นะฮะ ก็บอกไว้ 90 ดอกนะครับ ให้หามา ฟึบ ก็ตีไปนะฮะ ตีไป มันจะ drop จากมอนตรงนี้หมดเลยนะ ย้ำว่าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวอลมอน คิวีมอน วีมอน เดเมลามอน จะ drop กุญแจได้หมดเลย ผมไม่แน่ใจว่าโซนหลังจะ drop ไหม แต่ผมคิดว่าตรงนี้แหละ ง่ายดี ใกล้ดันด้วย แล้วก็หากุญแจนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราลงดันเสร็จ เราจะได้เป็นฉายานี้ด้วยนะเดี๋ยวนะ แต่ก่อนถือว่าแรงมากนะ ทุกคนอยากได้หมด เพราะแบบใครลงชนะได้นี่โคตรเท่อะ มันชื่อว่า Extreme G Hard นี่ แล้วก็จะมีซีน drop ด้วยระหว่างแบบใครหาเงี้ยก็ได้เอาซีนไปใช้ด้วย คิววีมอนเป็นซีน CT นะวีมอนเป็น HP ถ้าผมจำไม่ผิด หาเงินด้วยเนี่ย โอ้จะได้น้อย แล้วก็หาแค่กุญแจถ้าดูกล่อง เราเก็บตามกล่อง กุญแจจะ drop ในกล่องสีฟ้า เนี่ยผมได้ละ2กล่อง ไป2ลูกนะ เรียกว่าอะไรกุญแจเหรอ ลูกกุญแจ โอเคครับ เดี๋ยวก็ ไปดูตอนที่ผมได้60ดอกกัน ไปเลย ก็นี่นะครับ ผมได้กุญแจไปแล้ว ทั้งหมดเป็นจำนวน118ดอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงให้คนดูดูเลยว่ามันยากไหม หรือว่ามันต้องทำยังไงบ้าง โอเค ก็ง่ายๆครับ basic เลย มันจะมีทั้งหมด2ตัวหรือเปล่านะ หรือตัวเดียว กดไป ตัวหนึ่งมันจะใช้เลือดประมาณไม่เท่าไหร่หรอกครับ เราจะใช้แค่ AT มานี้ก็ชนะได้ละ นี่นะครับ ให้มันตีบันโจเลมอน1ตัว แล้วก็มันจะมีเกิดใหม่ตัวหนึ่งคือคีเมลามอน ตี2ตัวนะฮะ ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวไวรัสลงนะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นตัว Data ก็ได้ เพราะว่า มันตรงสายแล้วก็ถ้าเน้นชนะ ผมพูดไงดี ถ้าเน้นชนะไวๆให้ลง2คน คนนึงเตรียม Data มา อีกคนนึงเตรียมไวรัสมา มันจะไวมาก ก็คือช่วยกันตี หรือว่าแบบถ้าเกิดแบบใครไม่คิดอะไรมากก็ ไวรัส2ตัวไปเลยมาจบคีเมล่าตัวเดียว ไปทรมานตรง บันโจเลมอนพอ เดี๋ยวผมลงดูให้ดูอีกรอบนึงนะ รอบนี้ผมลองใช้เป็น กาบูมอนแล้วกัน ใช้เป็นกาบูมอนนะครับ เราจะได้นี่อันนี้ มา1ชิ้น ก็คืออันนี้ต้องใช้สแกนหา ไอเทมจะตอบตามนี้เลย นี่ครับมา ปึ๊บ มาเลยปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับเฮ้ยแต่ AT ก็คล้ายๆอิมมอนเลยไม่ได้หนักขนาด AT ตัวนี้ผมอยู่แค่ 8,600 เพราะว่าผมไม่มีชิปเซ็ตนะ ผมไม่มีชิปเซ็ตเป็น NSO หรือเปล่า หรือ NSP ไม่รู้ผมไม่รู้สิ น่าจะ NSO เพราะผมใส่ NSP อยู่ใช่ป่ะเอ้ย NSP ป่ะนั่นแหละ ตอนถ้าเป็นสาย Data มันจะตีเบากว่าเยอะเลย ถ้าตีเราเอามาถูกสายมันก็จะชนะ ไวรัสน้ำผมไม่รู้ให้ว่าต้องใช้ตัวไหน แต่ผมรู้แค่ว่าอิมมอนนี่แหละ ถือว่าโอเคสำหรับผมสุดละ
ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้ามันอันตราย มีเธอมีฉันเคียงกันไปไม่กลัว เก็บดาวดวงเดียวดวงนั้นที่ฝันมาไว้ด้วยกัน
แล้วถ้าผมลองใช้เป็นตัวอากุมอนล่ะยังไง
ไม่ว่าอะไรจะทุ่มเท
อากุมอนผม
ถ้าเธอมีฉันไปด้วยกันไม่กลัว
โคน 15แล้วแต่ว่ามันไม่ได้โคน top นะลองดูเพราะว่ามันเป็นสายวัคซีนเนาะ
ฝ่าพายุร้ายและฝนที่กำลังพัดโหมกระหน่ำไม่ว่าเส้นทางข้างหน้ามันอันตราย
ลองดูว่าถ้าสมมุติเราใช้วัคซีนลงเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มีเธอมีฉันเคียงกันไปไม่กลัว เก็บดาวดวงเดียวดวงนั้นที่ฝันมาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะทุ่มเท แต่ก็รอฟ้า
ตัวนี้ก็จะตี 0.5 เหมือนกันนะครับเน้นตัวตีไวนะครับตัวตีไวจะทำให้เราจบไวมากลงไวสุดๆ ผมไม่แน่ใจว่าสามารถแปลงร่างได้ไหมนะ แปลงไม่ได้แต่มันจะมีพวกตัวพิเศษนะครับพวกที่ใช้ตัวปฏิหารนะฮะจะสามารถใช้ตัวพวกนั้นลงได้แต่ก็ หลักๆนิยมกันเนี่ยก็จะใช้แค่ร่างแรกนี่แหละครับมันลงง่ายดีไม่ต้องแบบมานั่งทรมานด้วย แถมมัน damage ดีกว่าตีไวกว่า เห็นไหมฮะก็จะได้มา โอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูตอนที่ผมลงเสร็จกันเลยนะฮะว่า เราจะได้
ถ้าเธอเชื่อมัน
หรือเปล่าทั้งหมด115เอ้ย118
ฉันจะนำเธอ
เอาละครับก็หลังจากที่เราพยายามกันมาอย่างยาวนานนะฮะ ก็ผมได้แล้วนะครับผม 98 ชิ้นแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาสุ่มว่าเราจะได้กันหรือไม่ สถานที่ที่ผมเลือกสุ่มเนี่ย เป็นสถานที่ที่เรียกว่า เก่าแก่แล้วก็ มีหลายอีเวนท์ที่คนมาร่วมใช้ที่นี่กันนะฮะ มันก็คือแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองสำหรับผมเอาละฮะเราก็จะสแกนกันเลย คิดว่าจะได้ไหมครับคนดูผมว่าได้แหละ ฟึบ ปึ๊บ ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา วิมาแล้วหนึ่งชิ้นมาแล้ว หนึ่งชิ้นมาแล้วไปต่อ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 ขออีกชิ้นได้ไหมขออีกชิ้นได้ไหมขออีกชิ้นได้ไหม ฟึบ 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 เฮ้ย เฮ้ยมีแต่ผลไม้วะ ไป อันนี้ไปแล้วอ๋อการ์ด ไป ขออีกขออีก ชึบ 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 เอ้ยไม่เปิดผมไม่ได้เปิดเสียงมันไม่เร้าใจเลยว่ะ ปิดนี้กันอย่าได้ยินเสียงสแกน ประมาณนี้ โอเค ไปต่อ อุ้ยไม่มาเลยวะ มาอันเดียวเองเหรอ เกินไปเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว ไม่เป็นไร ยังมีเหลืออยู่ เยอะอยู่ ยังได้อยู่แหละ มีการเจ็ดดอกด้วยนะเนี่ย ฟืบ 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 เฮ้ย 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 ไม่มา เลย นะ มา หน่อย โอ้โห เหลือ10ผมสคริปต์เลย ชุบ ได้ปะ โอ้เอาดี ได้ก้อนเดียวเหรอ ไอ้ผมเดินเกลือจัดเลยแหละ ปกติ100รอบได้ประมาณ2ลูกนะ เอาละตอนนี้ผมมีหินความเร็วอยู่ที่9กับ8ทีนี้ถ้าเกิดผมจะได้ใช้จากเนี้ย คือผมต้องได้9กับ10ถึงผมจะเปลี่ยนได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละ มันก็อยากจะผมก็อยากแจกคนดูอยู่นะ แต่ว่ามันแจกไม่ได้ดิ ผมจะส่งมานะ ฟึบ 7% นะฮะ มันใส่3ลูกได้ปะไม่ไง <laughs> ลงมาตั้งนาน นี่นะครับ เป็นวิธีหาหินวิ่งในฉบับของ ผมนะฮะ ไวกว่าและก็เร็วกว่า แต่อาจจะเหนื่อยตรงที่ว่าเราต้องไปหากุญแจแล้วก็ต้องลงดันฮะ แต่ผมแนะนำให้ลงเป็นปาร์ตี้ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ See you again ครับผม ได้ปะวะ